สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ มาอีกคลิปหนึ่งแล้วครับทุกท่าน ค่ำคืนนี้นะครับ มาคุยกันเรื่องทางประเทศเพื่อนบ้านเนาะทุกท่านเนาะ ต้องใช้คำว่าประเทศเพื่อนบ้าน เพราะบางคำที่ผมพูดไปบางครั้ง เอฟ ซี ก็ไม่ เอ่อไม่ยินดีกับคำว่าคำบางคำ ผมก็ต้องเอาใจ เอฟ ซี ทั้งสอง สองฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทาง ทางที่ชอบ และก็ไม่ชอบนะครับ ผมก็เลยอยู่ตรงกลาง <laughs> นะทุกท่าน เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับ หลังจากคลิปที่ผมได้พูดถึงเรื่องการมารักษาพยาบาลของคนลาวนะที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปของคนลาว สาวลาวน้อยใจที่รู้สึกนะครับ น้อยใจว่าทางประเทศไทยทำไมทำช่องทำคอนเทนต์อะไรต่างๆได้ได้หลากหลายนะครับ และช่องน้องก็โดนปิดนะโดนยึดเครื่องมือเกี่ยวกับช่องไป เนื่องจากว่าไปทำละเมิดผิดกฎในการอัปโหลดคลิปในประเทศที่ทางกฎของช่องเขาไม่ให้ทำนะ โดยเฉพาะช่องนี้นะครับ ช่องแอปแดงนะนะครับ ผมก็ใช้ความระมัดระวังในการพูดนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านคอมเมนต์ด้วยนะนะครับ เนื่องจากว่าผมลงคลิปไปแล้วมันก็มีคลิปที่บางครั้งนี่ผมก็ไม่สามารถที่จะจะตอบคอมเมนต์ได้นะครับ บางครั้งนี่ก็บอกว่าการมารักษาพยาบาลที่ประเทศไทยนี่คอมเมนต์ความคิดเห็นก็บอกว่าอย่าไปให้ค่า อย่าไปให้ราคามันอย่างนี้ บางทีนี่ผมก็ไม่สามารถจะไปตอบในคอมเมนต์ได้นะครับ มันมีสองฝ่ายนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเอออ่าไม่ให้อย่าไปให้ค่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอให้ผมเจริญรุ่งเรือง ผมก็เลยทุกท่าน และอีกบางอย่างก็บอกว่า พูดพูดอะไรพูดไม่รู้เรื่อง ทุกท่าน พยายามก็พยายามพยายามฟังให้รู้เรื่องนะครับทุกท่านนะถ้าอันไหนไม่รู้เรื่องก็ ก็คลิกผ่านไปนิดนึงนะครับหรือไม่ก็อดทนฟังไปนิดหน่อยนะคือในส่วนตัวของผมแล้วผมนี่อยู่ ประเทศไทย อ่าผมคนไทย แล้วประเพณีวัฒนธรรมที่ผมจะนำเสนอของประเทศไทยและความเปรียบเทียบกับทางประเทศลาว มันมันเป็น คนคนละอย่างเนาะ ที่ผมไปบอกว่าทาง ประเทศลาวเป็นพื้นที่ที่มี เขาเรียกว่ายังเป็นชนบทยังเป็นเอ่อเขาเรียกว่า ภาพนะครับภาพที่ยังเป็นถิ่นทุรกันดารภาพที่ยังคงไว้ซึ่ง ความเก่าแก่ของ การดำรงชีวิตนะครับ ไม่ใช่เขาดำรงไว้หรอกครับเนื่องจากว่าบางหมู่บ้านเขาก็ นะขาดทุนทรัพย์ไม่มีเงินเนาะทุกท่านเนาะ อ่าอันนี้ก็ ถ้าผมจะบอกว่าน่าเห็นใจก็ไม่ได้อีก เอฟ ซี ก็จะคอมเมนต์มาอีก อ่าผมเป็นตัวกลางก็แล้วกันนะครับ ผมคอมเมนต์ว่าผมพูดไปบอกว่า ทางประเทศลาวนี่ อ่าเป็นทุรกันดารชนบท เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาบอกว่าก็ให้ไปอยู่อย่างนั้นแหละก็ให้อยู่อย่างนั้นแหละไม่ต้อง <laughs> ก็อยู่อย่างนั้นอันนี้ผมก็ไม่กล้าตอบใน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 อ่า คอมเมนต์นะครับอ่า เกี่ยวกับโรงพยาบาลเหมือนกันก็จะคอมเมนต์มาเปรียบเทียบโรงพยาบาล ที่นู่นเปรียบเหมือนอะไรอย่างนี้ผมก็ตอบไม่ได้อีกนะคอมเมนต์ไปไม่ได้เลยนะครับอ่า อ่าบางครั้งก็บอกว่าไม่ได้เรียนจบแพทย์ก็ได้เป็น อะไรนี่ประมาณนี้ อันนี้ก็ อ่านไม่ได้อีกมันเป็น ความที่เรา ปกติแล้วในคอมเมนต์เนี่ยผมจะตอบ แทบทุกคอมเมนต์บางทีเนี่ยก็กดหัวใจให้อันนี้กดหัวใจไม่ได้เลยนะครับทุกท่านนะ มาคลิปที่อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันคลิปหนึ่ง เป็นคลิปที่สาวลาวน้อยใจนี่อ่าอันนี้ผมก็ไปเอามาจากช่องหนึ่งนะไปดู ไปดูน้องเขาพูด เขาทำช่องแล้วอัปโหลดที่นู่น ไปใช้ Wi-Fi ที่ประเทศ ประเทศเขามันก็เลยผิดกฎเพราะว่าช่องน้องเปิดที่ประเทศไทยมันก็เลยผิดกฎนะน้องก็เลยมีความน้อยใจ อยากมาอยู่เมืองไทยนะครับ อ่า อันนี้ก็พูดไม่รู้เรื่องอยากพูด อันนี้ มันไม่ได้นะครับไม่ได้อ่าคนทำช่องมันก็ต้องพูดนะครับ เออนะครับ ให้ผมพูดเถอะ นะครับ อ่า นี่ไง โอเคก็ผ่านไปทั้งสองคลิปไปคลิปที่สามก็แล้วกัน พอดีไปเจอ คลิปช่องสาวลาวอีกท่านหนึ่ง พอดีเด้งเข้ามาพอดีเพราะว่าเราติดตามทางช่อง ช่องประเทศประเทศทางลาวอยู่แล้วมันก็เลยขึ้นมาใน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 ช่องผม ก็มีสาวลาวคนหนึ่งพูดถึงเรื่องการศึกษาวันนี้ก็เลยจะมาพูดเรื่องการศึกษานิดหนึ่งนะทุกท่าน หลังจากที่ผมก็ได้ พำนัก อาศัยอยู่ใน จังหวัดมุกดาหารมาเป็นเวลาหลายสิบปี เรารู้การ เดินทาง ของประเทศลาวคนลาว เดินมาที่ไทย การใช้ชีวิตยังไงนะครับเราได้มองเห็นนะครับมองเห็นแล้วก็เลยอยากมาพูดถึง เขาเรียกว่าความ ความที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าการ ทำให้ตัวเองนี่ทำยังไงก็ได้ให้มีการศึกษา ให้มีความเจริญก้าวหน้านะเริ่มต้นเลยนะครับก็คือ อ ทางประเทศลาวถ้าคนที่มี ฐานะหน่อยนะ เขาก็จะส่ง เขาเรียกว่าส่งลูกหลานมาเรียน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเอกชน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาลนะครับที่เห็นเห็นเลยคืออนุบาลนี่ จะ ผู้ปกครองทางฝั่งประเทศลาวก็จะมาส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่ คือประเทศประเทศประเทศ ที่นู่นนะที่ลาวผมไม่แน่ใจว่าจะมี โรงเรียนอนุบาลที่เขา เครื่องไม้เครื่องมือครบแล้วก็มีคุณครูที่สอน อ ผมคิดว่าที่นี่ที่ที่ที่ประเทศไทยนี่เขามี ความพร้อม นะในการสอนมันเลยเป็นประเพณีของคนทางลาวที่จะต้อง ทำยังไงก็ได้ต้องมาส่งลูกเรียนที่ ประเทศไทย ที่ผมเข้าไปคุกคีผมก็ได้เห็นนะครับบรรยากาศการส่งลูกหลานมาเรียนที่ ประเทศไทยในโรงเรียนอนุบาลเอกชน มันสังเกตไม่ยากครับในการที่ทาง ผู้ปกครองทางฝั่งประเทศ ประเทศลาวนะครับเขาจะเอา ลูกหลานมาเรียนที่ที่ประเทศไทยการแต่งตัว นะครับการแต่งตัวของ คุณพ่อคุณแม่ทางประเทศลาวนี่ ผู้หญิง ผู้หญิงจะใส่สิ้นไหมนะครับ เอาแปลว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะผู้หญิงลาวนะครับถ้าคนที่มี วัยที่ทำงานแล้ววัยที่ทำงานวัยที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าวัยที่ มีกิจการเป็นของตัวเองแล้วนี่เขาจะประมาณใส่ สิ้นไหมนะครับเสื้อก็เป็นเสื้อ ส่วนมากก็จะเป็นไหมนะทุกท่านจะเป็นไหมสุภาพเลยเป็นชุด ถ้าบ้านเราก็คงจะเป็นเขาเรียกว่าชุดชุดไหม ถ้าเป็น ออกงานของบ้านเรามันคล้ายๆกันก็คงน่าจะเป็นทรงคล้ายๆทรงจิตรลดาแต่จิตจิตรลดาบ้านเราจะมีการ น่าจะเป็น คล้ายๆกันครับคล้ายๆกันแต่ทางประเทศลาวเนี่ยจะเป็นโทนสีออก ฉูดฉาดถ้าเป็นทองก็คือทองเลื่อมเขียวก็มีผสมปะปายแล้วก็เป็นการสะท้อนแสงของผ้าไหมนะครับประมาณนั้นส่วนทางประเทศไทยที่ผมเห็นใส่ก็มี ถ้าเป็นทรงจิตรลดาก็จะมีสีก็ถ้าเป็นสีก็เป็นสี สีนุ่มๆนะครับสีนุ่มๆถ้าเป็นงานพิธีก็เป็นสี สีชมพูก็คือชมพูเหลืองก็เหลืองเลยนะครับ แล้วก็งานขาวดำก็เป็นโทนดำไปเลยเป็นชุดสุภาพแต่ถ้าเป็นทางประเทศลาวถ้าสังเกตง่ายๆก็คือเป็นชุดที่ชุดไหมที่มาทรง ชุดฉาดนะครับอ่าเป็นทองก็ทองเลื่อมๆนะครับที่ผมเห็นนะเป็นผ้าสิ้นนะครับเป็นเสื้อไหม แล้วก็การการพูด การพูดก็สำเนียงสำเนียงนี่จะรู้เลยนะครับถ้ามาที่ คุกคีที่มุกดาหารก็จะรู้เลยว่าคนลาวเนี่ยพูดภาษาออกมาแล้วมันเป็นภาษาที่เป็นประจำถิ่นเขาคล้ายๆภาษาภาคอีสานแต่ว่า ลาวอีสานแต่ว่ามันจะออกมา สำเนียงคล้ายๆแบบว่า ถ้าเป็นบ้านผมก็เป็นผู้ไทย <laughs> ทางโน้นก็จะเป็นผู้ลาวนะพูดออกมาก็จะเป็น เนอๆนิดนึงนะครับมีเสน่ห์นะครับ นะครับผมส่วนการศึกษาของอนุบาลก็ประมาณนี้แต่ส่วนของ อ ที่เห็นเห็นก็จะมี เขาเรียกว่าสายอาชีพนะครับปวชปวสนี่ก็เห็นครับปวชปวสที่ผมเห็นที่ผ่านมานี่มี น่าจะ ปีหลังๆมานี่ไม่ค่อยมีแล้ว แต่ปีถ้าย้อนไปย้อนไปประมาณสัก สี่ห้า ปี ยังมีความนิยมในการส่งบุตรหลานมาเรียน ที่ วิทยาลัยของของรัฐบาลนะทุกท่านนะ ส่วนการเรียนปริญญาตรีอันนี้อันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดเลยว่าเขา เขาต้องดำเนินการไปต่อที่ ที่ มหาลัยต่างๆของ ของในประเทศไทยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่ทราบรายละเอียดแต่รู้ว่า ถ้า ถ้าน้องเขามาเรียนที่ประเทศไทยแล้วนี่ เขาไม่ได้กลับไปทำงานที่ ประเทศเขานะครับทุกท่านเพราะว่า ถ้ามาที่นี่แล้วจบปริญญาตรีถ้าเงินเดือนนะทุกท่านนะเงินเดือนมันก็คนละอย่างแล้วแต่ส่วนทางประเทศ ประเทศลาวเองถ้าคนลาวมาเรียนที่ประเทศไทยแล้วจบจากที่นี่แล้วสมมุติว่าจบปริญญาตรีแล้ว ทางนู้นที่ผม ทราบรายละเอียดก็คือว่า ไม่รับนะครับไม่รับการ การทำงานนะที่จบมาจากประเทศไทยอันนี้อันนี้ผมไปดูอีกช่องหนึ่งมานะทุกท่านนะทุกท่านก็ลองลองศึกษาข้อมูลเอานะอันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับถ้ามีข้อเสนอแนะยังไงก็มามาแจ้งผมด้วยเพราะว่า จากที่ผมคลุกคลีมานี่คือผมคลุกคลีแค่ปวชปวสคือน้องเขามาเรียนที่ประเทศไทย หลังจากจบไปแล้วเขาจะไปเรียนที่ กรุงเทพมต่างๆนี้อันนี้ผมไม่ทราบถ้าใครมีข้อมูลก็ส่งมาครับคอมเมนต์เข้ามานะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนการที่จบมาแล้วนี่ จะกลับไปที่ประเทศลาวหรือไปทำงานที่ประเทศลาวนี่ คง คงไม่ได้นะเพราะว่าตามที่ผมรู้ข้อมูลมาคือทางนู้นจะไม่รับแต่ถึงถ้า ถ้าจะรับหรือว่าไม่ใช้ไม่ใช้ วุฒิหรือยังไงของประเทศไทยยังไงแล้วมันค่า ค่าแรงหรือว่าค่า เขาเรียกว่า เงินเดือนนะทุกท่านมันคนละอย่างกันนะ ที่ประเทศไทยนี่ถ้าปริญญาตรีมันก็จะมีเรทของมันใช่ไหมครับเมื่อก่อนเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้เป็นเท่าไหร่อันนี้ก็ลองเสนอแนะมานะครับสำหรับข้อมูลเงินเดือน เงินเดือนของทาง ประเทศไทยนะครับที่น้องจบปริญญาตรีหรือหรือจบปวชปวสจากประเทศไทยแล้วถ้าทำงานที่ไทยนี่น้องก็คงไม่กลับไปทำงานที่นู่นเพราะว่าเงินเดือนมันคนละอย่างกันแล้วผมไปดูอีกช่องหนึ่งมานะครับเขาบอกว่าการที่เขามา <laughs> ทำงานที่ประเทศไทยแล้วเขารู้สึกว่ามันสบายมันสบาย สะดวก สบายปลอดภัยกว่าที่บ้านเขาอันนี้ อันนี้ผมได้ดูในช่องเขานะอันนี้ไม่ใช่ความคิดเห็นของผมนะครับเป็นความคิดของน้องๆที่เขามีช่องอยู่แล้วเขามานะครับ มาให้รายละเอียดในช่องบอกว่า เมื่อเขาทำงานที่ประเทศไทยแล้วเขาได้อัตราเงินเดือนขนาดนี้แล้วมีรายได้ขนาดนี้แล้วเขาไม่อยากกลับไปที่นู่น เพราะอะไรครับก็เพราะว่าการ การที่มีรายได้ดีอยู่แล้ว นะครับมันเป็นมันเป็นสัจจะอยู่แล้วถ้ามีเงินเดือนดีอยู่แล้วถ้าไปที่นู่นเงินเดือนน้อยก็คงไม่ทำนะแล้วความสะดวกสบาย มันต่างกันน้องเขาบอกว่านะการเดินทางเหมือนกัน ถ้าที่นู่น ก็ ทางก็ไม่สะดวกเขาบอกว่ามีมีขี้โคลนมีขี้ตมเอ่อรถเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะถ้าถ้าทางนู้นเขาจะเรียกว่ารถรถเครื่องหรือเปล่ารถเครื่องนะ อ่า ขับรถเครื่องไปนี่ ขับมอเตอร์ไซค์ไปนี่ก็ไปเจอขี้ตมหรือขี้โคลนมันก็ติดไปยากไปลำบากไปทำงานยากลำบากไม่เหมือนประเทศไทยมีมีความสะดวกสบายมีถนนหนทางที่เจริญแล้วนะครับอันนี้เป็นความ การให้รายละเอียดของน้องที่เขาอยู่ทางประเทศลาวที่ ที่น้องมีช่องนะเอามาอธิบายแล้วผมก็มาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับ ส่วน การที่ว่า น้องเขาได้มาพูดแบบนี้เนี่ย ผมก็อยากเสนอแนะนิดนึงคือ ยังไงก็แล้วแต่ในเมื่อประเทศไทยให้โอกาส น้องๆทุกท่านที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยแล้วมีสิทธิ์มีอภิสิทธิ์ในการทำงานนู่นนี่นั่นแล้วนี่ นะครับก็ขอให้น้องน้องๆที่ ทำงานที่ประเทศไทยแล้วทำงานด้วยความ สุจริตนะครับเก็บเงินเก็บทองนะครับ อย่าทำผิดกฎหมาย แล้วกลับไปพัฒนาบ้านตัวเองนะทุกท่านไม่ใช่ว่ามาทำที่นี่แล้วก็จะมาอยู่ที่นี่เลยคือตั้งหลักปักฐานเลย มันมันก็จะขาดทางนู้นทางนู้นก็มีพี่น้องเรารออยู่เก็บเงินเก็บทองแล้วก็ นะครับกลับไปประเทศไปพัฒนาประเทศของเราให้มันเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับส่วน ในท้ายนี้นะ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์นะครับ พูดถึง ทางนู้น ดีก็ไม่ได้มันผมเป็นกลางผมขอขอเป็นกลางก็แล้วกันครับ นะครับ อันนี้ มันเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า มนุษยธรรมนะทุกท่านนะมนุษยธรรมนะครับเพื่อนร่วมโลกยังไงแล้วเราเกิดมาร่วมโลกเดียวกันแล้วนะไม่ว่าจะประเทศไหนนะครับ ถ้าเรามีความรักสมัครสมานสามัคคีนะครับอภัยให้แก่กันนี้ก็เป็นการดีแล้วนะครับก็โอเคครับคลิปนี้นะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะครับ ก็คง ดูคลิปแล้วนะครับ คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์นะครับขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ